วันนี้เป็นเมนูแนะนำคือตัว signature ของร้านที่ชื่อว่า Poison Apple หรือ Apple อาบยาพิษนะครับ ได้แรงบันดาลใจจากนิทานเรื่อง Snow White ในฉากที่แม่มดเนี่ยเอาไปอาบยาพิษให้ Snow White กินแล้วก็หลับตัว Apple เนี่ยทานคู่กับไอศครีมที่รสชาติเป็นแบบแอปเปิลจ๋าๆเลย อันนี้ก็คือคิดว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่แบบชอบแนวผลไม้นะครับไอศครีมพายแอปเปิลนะครับ combination กับตัวแอปเปิลที่ทานได้ทั้งลูกจริงๆ เพราะเราเอาตัวแอปเปิลเนี่ยไปอบกับ cinnamon นะครับ แล้วก็โรยด้วย crumble นะครับ เป็นเมนู top hit สั่งมากที่สุดเมนูขนมหวานของร้าน Mocking Tales ครับ
เพียงปลายลิ้นสัมผัส เจ้าจะต้องมนต์สะกด และเข้าสู่นิทราไปตลอดกาล